สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คน พ้อกับลุงยงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลุงยงมาเบิ่งนาพี่น้อง มาเบิ่งนาปัง เขากำลังเหลียงกล้วยเนาะ ลุงยงก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนาเนาะพี่น้อง เขากำลังเหลียงกำลังถอก เป็นเขาปังเด้อพี่น้อง บาดนี้ลุงยงก็ใส่ตงไว้ ใส่ตงใส่ดีไว้เนาะพี่น้อง ใส่ตงใส่ดีไว้ เป็นตงหน้าแล้งเนาะ ไปเบิ่งกับลุงยงพี่น้อง ยงจะพาพี่พาน้องไปยามตงเบิ่งนาปังเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้อง เขากำลังเหลียง เป็นเขาปังเด้อครับพี่น้องเอ้ย <coughs> นกก็หลายหลาย เมื่อวานฝนตกเบิดมื้อแล้วครับพี่น้อง เขากำลังเหลียงพี่น้อง เขากำลังเหลียงกล้วย ออกฮวง ลุงยงมาเปล่งน้ำออก ก็เลยมาใส่ตงไว้พี่น้อง นก โอ้ พี่น้องเอ้ย นกพุ้นนะ โอ้ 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 โอ้ย นกก็จะแม่นหลาย นกมากินข้าวเหลือแต่กลางเลยพี่น้อง ของนกกิน เอ้า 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 นกกระจาบ เอ้า เอ้า โอ้ หลายแท้เนาะ นกตัวน้อย เห็นบ่เนาะพี่น้อง อู้ อู้ เอ้า โอ้ ไล่นกพี่น้อง ไล่นกนำ ลุงยงก็บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่ง เสียงนกฮ้องพี่น้อง เอ้า อากาศเย็นพี่น้อง อากาศเย็น อากาศหนาว มื้อวานฝนรินเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ครึ้มเด้อพี่น้อง ครึ้ม โอ้ หลายแท้เนาะพี่น้องเอ้ย นกมากินข้าวพุ้นน่ะ หม่องมันกินก็มีแต่กลาง หญ้าพี่น้องเอ้ย หม่องนี้เป็นหญ้าเด้อนี่พี่น้อง อันนี้เป็นหญ้า บ่แม่นข้าว ปีนี้ลุงยงเฮ็ดนาปังข้าวเจ้าพี่น้อง ปีนี้บ่ได้เฮ็ดข้าวเหนียว เฮ็ดข้าวเจ้าลองเบิ่ง ราคาก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เฮ็ดนาคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ้อ นก นกก็หลาย ลุงยงก็บ่มีเวลามาไล่ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะครับ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะ ลุงยงถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ลุงยงสิพาพี่พาน้องไปยามโต่ง ยงใส่โต่ง ใส่ปลาไว้พี่น้อง ใส่ปลา อันหน้าแล้งสิมีบ่เนาะ ลุงยงก็บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะครับ ถ้ามีปลาขึ้นมา อากาศก็ครึ้มๆพี่น้อง มันบ่มีแดด โอ้ พี่น้องเอ้ย นกกินหม่องนี้พี่น้อง เหลือแต่กลาง เหลือแต่กลาง บ่มีฮวงเลยพี่น้องเอ้ย นกกระจาบมากิน นกกระจอกมากินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ลุงยงใส่โต่งไว้ โอ้ พี่น้อง ใส่โต่งระบายน้ำไว้เนาะ ลุงยงใส่โต่งไว้ มีปลาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง เสียงดิ้นนี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวสิมีปลาบ่เนาะ ลุงยงก็สิยามให้พี่น้องเบิ่ง ใส่โต่งหน้าแล้ง ไปเลย โอ้ ของนี้ปลาดุก โอ้ พี่น้อง ถืกปลาเด้อพี่น้องเด้อ มีปลา พี่น้องเอาเงี่ยงออกก่อนพี่น้องเอ้ย เงี่ยงปัก พี่น้อง ยงหรือปงโอ้ เหรียญขึ้นบ่เนาะ ใส่ตรงงามแรงพี่น้องเอ้ย โอ้ปูปู โอ้พี่น้องเอ้ย ถึงขยะก็ไหลลงมาถือพี่น้อง โอ้ ตรงหนาแรง ตรงหน้าปังเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลา ทั้งปลาทั้งหอย ปลาดุกพี่น้อง ดุกไง โอ้ พี่น้องปลาเข็ง ยุ่งเรียกขยะออกก่อน โอ้ เลี้ยวง่ายบ่โอ้หอย พี่น้องปลา ได้ปลาอยู่พี่น้อง ปลายามเลี้ยง พอได้ป่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาเข็งหลายตัวอยู่ ลุงเอา ขยะออกก่อน ยามหมดเด้อพี่น้อง ย่งกะสีอัน มื้อแรกมายามไหมน้ำเลี้ยน้อยหนึ่ง นี่พี่น้อง FC ท่านผู้ชม หลายเด้อพี่น้อง หลายอยู่กว่าอันหลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง ปลาเข็งกับตัวใหญ่อยู่มีปูมีหอยเอา ตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง FC ท่านผู้ชม ครับ คลิปมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะครับเป็นคลิปเล็กน้อยๆเนาะมายามตรงน้ำยามตรงหนาแรงพี่น้องตรงหน้าปังเด้อพี่น้องเด้อเพียงน้ำออกก็ได้พอได้กินเนาะลุงยงก็สิเอา ปลาเนี่ยเขาไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง อากาศเย็นพี่น้องลม วีวีลมวีว่อยหนาวๆเนาะ อัน ฝนตกยามแรงเนาะพี่น้องอากาศครึมๆเนาะเอาคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเด้อคลิปหน้า จังพอกับลุงยงใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง